สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAM Story นะคะ คลิปนี้นะคะคือคลิป Collective Reading ชื่อตอนว่าคนที่คุณคิดถึงเขาเป็นอย่างไร ก็จะเป็นการอ่านแบบ Collective อีกคลิปหนึ่งนะคะ การอ่านแบบ Collective ก็คือการอ่าน พลังงานโดยทั่วๆไปนะคะ ก็จะไม่ได้เป็นการเจาะจงเหมือนเดิมนะ มันก็คือการเก็บเอาพลังงานของใครก็ได้นะคะ เอาออกมาอ่านแปลความหมายตามหัวข้อนั้นๆนะคะ ก็อย่างตอนนี้นะก็คือตอนที่เราอยากที่จะทำคลิปให้กับเพื่อนๆนะคะ เชื่อว่าทุกๆคนนะคะ มีคนที่คุณคิดถึงอยู่นะ ไม่ว่าเขาคนนั้นนะคะจะเป็นใครก็ตามนะคะ แล้วก็ เขาอาจจะไม่ได้อยู่กับคุณหรือว่าไกลกันนะคะ ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรนะ แล้วก็ไม่ว่าระยะทางจะห่างไกลแค่ไหนนะคะ แต่เราคิดว่าถ้าคุณได้มาเห็นคลิปนี้นะคะ หรือว่าคุณเห็นข้อความนี้ก็แปลว่าคุณน่าจะเป็นคนที่มีคนอยู่ในความคิดถึง และเรา อยากให้การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านที่มีความสุขสวยงาม เป็นพลังงานบวกๆนะคะ ก็คือการที่เราคิดถึงใครคนนึงเนี่ย ไม่ว่าเรื่องราวมันจะผ่านไปยังไงระหว่างเรากับเขานะคะ หรือการจากลาของเรากับเขามันจะเป็นไปในรูปแบบใดก็ตาม แต่เรามีความเชื่อว่าความคิดถึงมันก็เป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ มันไม่ได้ทุกข์เสมอไป และเราอยากให้เพื่อนๆมองแล้วก็รู้สึกแบบนั้นนะคะ โอเค ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะอ่านแบบไม่มีแพทเทิร์น ไม่มีรูปแบบอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็อธิษฐานไปด้วยกันนะคะ คิดถึงคนที่เพื่อนๆกำลังคิดถึงอยู่นะ แล้วก็ลองถามจักรวาลดูนะคะ ว่าเขาคนนั้นเป็นยังไง แต่เราอยากให้เพื่อนๆเคลียร์พลังงานให้เป็น สมองที่ปลอดโปร่ง แล้วก็จิตใจที่ดีๆนะคะ จะได้คิดถึงเขา แบบที่มีความสุขนะ การอ่านมันจะได้ออกมาแบบมีความสุขนะคะเรื่องราวที่กำลังจะอ่านต่อไปนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวของเขาทั้งหมดนะ เพื่อนๆทำใจให้โล่งปลอดโปร่งนะคะ แล้วลองคิดถึงเขานะคะ คิดถึงโมเมนต์ช่วงเวลาแล้วก็ความรู้สึกดีๆกันนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตจับไพ่แล้วก็เลือกใบที่หล่นออกมานะคะ แล้วก็อ่านให้เพื่อนๆฟังนะ เริ่มเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆ คนที่เพื่อนๆคิดถึงอยู่ตอนนี้นะคะ เราว่าช่วงเวลานี้นะ ชีวิตเขาค่อนข้างที่จะวุ่นวายหลายอย่างนะคะ เรามองว่าตัวเขาเองก็อยู่ในช่วงของการใช้ความคิดค่อนข้างเยอะนะคะ เนื่องจากมีไพ่ The Tower ขึ้นมานะ เราว่ามีบางสิ่งบางอย่างนะคะ เกิดขึ้นกับชีวิตเขานะ มันมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเขาค่ะ Tower นะคะ หลาย ครั้งที่เราอ่านให้เพื่อนๆนะคะ ก็จะมีในความหมายของการจบกับอะไรบางอย่างนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกระทันหันในชีวิตแบบไม่ทันตั้งตัว หรือว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ชีวิตเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง แบบที่เขาเองก็ไม่ได้ตั้งรับมาก่อนก็เป็นได้นะคะ จะไม่ได้เป็นความหมายในแง่ที่ร้ายไปซะหมดนะ แต่เราแค่มีความรู้สึกว่า เท่าที่ไพ่5ใบนะคะของเขาขึ้นมาทั้งหมดนะคะ มี3ดาบนะ มีไพ่ราชาถือดาบและราชาถือไม้เท้านะคะ แล้วก็มีไพ่8ดาบ เรามองว่าตัวเขาเองตอนนี้ค่อนข้างใช้ความคิดเยอะนะคะ หลายอย่างเลยเนาะ เพราะว่ามีไพ่ของเรื่องความคิดนะคะ ทั้งไพ่ดาบไพ่ ไม้เท้านะคะ เรามองว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเขาค่อนข้างที่จะมีอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างรัดตัวเขาเงี้ยค่ะ ก็วุ่นวายเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตเรื่องงาน หรือก็อาจจะเป็นเรื่องธุรกิจที่เขาลงมือทำ มีหุ้นส่วน มีคนหลายคน เพราะว่ามีไพ่เหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ หลักๆแล้วนะคะ ไพ่ของเขาไม่ได้เป็นไพ่ที่สื่อในเรื่องอารมณ์หรืออะไรเลยนะคะ เราคิดว่าตอนนี้คนที่คุณคิดถึงเนี่ยเขากำลังวุ่นกับการจัดการชีวิตเขาเองมากกว่านะ บางสิ่งบางอย่างที่เขาเริ่มต้นทำหรืออะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไป หรือตัวเขาเองอะค่ะ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราบอกเพื่อนๆได้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าเขาโตขึ้น พลังงานเขาเป็นคนที่โตขึ้นนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คนที่คุณคิดถึงเรามองว่า ชีวิตเขามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็เขาโตขึ้นแล้วนะคะ ทั้งเรื่องของการใช้ชีวิต เรื่องของความคิดนะคะ เขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วเรามองว่า ถ้าเรามองในแง่ดีเรารู้สึกว่าเขาจัดการกับชีวิตตัวเองได้แล้วนะคะ ในอดีตถ้าเขาเป็นคนที่โลเลตัดสินใจอะไรไม่ชัดเจน หรือว่าเป็นคนที่พึ่งพาไม่ได้ หรือเขาขาดความมั่นใจในตัวเอง แต่ว่าณตอนนี้นะคะ เราอ่านในเรื่องดีๆให้ก็คือว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แต่ว่าเขาก็ค่อนข้างยุ่งนั่นแหละค่ะ อาจจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการใช้ชีวิตนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อนะว่าจักรวาลอยากบอกอะไรเพิ่มบ้างนะคะ ขอไพ่เพิ่มอีกสัก5ใบนะคะ เราขอจัดไพ่นิดนึงนะคะ 1เหรียญขึ้นมานะ เรารู้สึกว่าถ้าพูดถึงเรื่องทั่วๆไปที่ไม่ใช่ด้านความรักอย่างเดียวนะคะ เรามองว่าเขาเหมือนมีเรื่องของเงินเข้ามาเนาะ เขามีโอกาสในเรื่องของธุรกิจ สิ่งที่จะทำรายได้ จะ ทำเงินให้เขาได้เงี้ยค่ะ เหมือนเขามีโอกาสใหม่ๆในเรื่องการเงินนะคะ ก็ถ้าไม่ได้หมายถึงเรื่องโอกาสใหม่ๆ เราก็มองว่าเขาจะมีโชคดีในเรื่องการเงินเข้ามานะคะ ซึ่งไพ่เนี้ยเห็นไหมคะ เป็นไพ่เหรียญเหมือนกันกับ3เหรียญด้านบน เราว่าน่าจะในความหมายเรานะ หมายถึงธุรกิจหุ้นส่วนมากกว่านะคะ มีเรื่องเงินเนี่ย แล้วก็มีเรื่องของคนที่คุยกันตกลงกัน เราว่าเหมือนเขาน่าจะเริ่มทำธุรกิจแล้วมีหุ้นส่วน มีการคุยกันอะไรแบบนี้นะคะ ในความรู้สึกเรานะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ช่วงนี้เขายุ่ง ก็ได้นะคะ หรือถ้าจะให้พูดในเรื่องความรักเลยซะทีเดียวนะคะ เราก็มองว่าอาจจะมีใครสักคนนะก็เข้ามาในชีวิตเขานะคะ มาเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะคะ มาให้เสนอโอกาส ทางด้านความรักความสัมพันธ์กับเขานะคะ หรือว่าตัวเขาเองก็คิดอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครก็ได้นะคะ มาดูต่อนะ โอเค เจ็ดไม้เท้าบอกอะไรนะคะ เจ็ดไม้เท้าบอกว่าเขาเหนื่อย <laughs> จริงๆนะคะ สิ่งที่เขากำลังจะลงมือทำเนี่ยนะคะกำลังจะเริ่มต้นกำลังจะรับโอกาสที่เข้ามาอาจจะเป็นหน้าที่การงานตำแหน่งใหม่ๆนะคะทำให้เขาค่อนข้างเหนื่อยนะ เหนื่อยโดยที่เห็นไหมคะว่าคนนี้เขาพยายามที่จะต่อสู้กับปัญหาอุปสรรค พยายามที่จะยืนบนพื้นที่มันค่อนข้างที่จะ ไม่ราบเรียบนะคะ แต่ก็ยังมุ่งมั่นที่จะไปต่อจะต่อสู้กับไม้คทาหรือไม้เท้าที่มันเข้ามา เรามองว่าเขาเหนื่อยนะคะช่วงนี้นะ ไม่ว่าอะไรใหม่ๆที่เขากำลังจะลงมือทำนะคะ เขาใช้เวลากับมันใช้พลังงานกับมันนะคะ มาดูต่อนะ The Moon โอเคค่ะ สิ่งที่เขาเข้าไปเดียวกับมันนะคะ เข้าไปยุ่งกับมันนะ มันค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ ค่อนข้างที่จะทำให้เขาเสีย energy เสียพลังงานเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่เขาก็ยังหนักใจเนาะ มันเป็นอะไรที่อาจจะยังไม่ชัดเจน อาจจะไม่ได้ดังใจเขา อาจจะยังมีบางอย่างที่มันยังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะคะ The Moon เนี่ยเรามองว่ามันเป็นอะไรที่ยังไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ หรือว่ามันก็สิ่งที่เขากำลังจะทำมันมีหนทางแหละ อาจจะเป็นความตั้งใจหรืออยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของเขาก็ได้นะคะ ถ้าในกรณีที่เขาไม่ได้มีใครมาหยิบยื่นโอกาสให้ แต่เขาอาจจะอยากเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แต่ว่ามันเหมือนยังมีอุปสรรคอยู่นะคะ แล้วก็หนทางมันอาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะ ดูต่อนะคะ โอเค ณ ตอนนี้นะคะ เรารู้สึกว่าเขาด้วยความที่เขาทำอะไรหลายอย่างเยอะนะคะ ก็อาจจะทำให้เขาไม่ได้มีเวลาที่จะคิดถึงความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคุณถามถึงตัวเขานะ ว่าเขามีใครอยู่ไหม ตอนนี้เรามองว่าเขาโสดนะคะ เหมือนเขาเองกำลังเพลิดเพลินกับการทำงาน การบริหารเงิน การจัดการทางด้านการเงินของเขาอยู่นะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากมีใครตอนนี้ในความรู้สึกของเราอะนะคะ เขาไม่ได้รู้สึกว่า อยากจะต้องมีใครก็น่าจะเป็นคนที่แฮปปี้กับชีวิตกับการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองตอนนี้นะคะ มาอ่านกันต่อนะคะ โอ้อย่างที่เราพูดเลยอะค่ะ คือ <laughs> ถ้าจะถามนะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่คุณรักอะนะ ถ้าสมมติว่าเป็นในด้านของคู่รักอะนะคะ ถ้าคุณคิดถึงว่า เอ้ย ตอนนี้เขายังไง เราว่า ก็เขาเป็นคนโสด เพราะว่าเขาทำงานหนักมากนะคะ งานเขายุ่งมาก มีหลายอย่างให้เขาต้องจัดการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องชีวิตส่วนตัวเขานะคะ คือเหมือนตอนนี้เขาแบกรับทุกอย่างไว้ ลำพังคนเดียวเลยนะคะ เราว่าเขาก็ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ อย่างที่เราอธิบายไปทั้งหมดนะ คนคนนี้ที่คุณคิดถึงอะค่ะ เขาค่อนข้างตอนนี้มีความวุ่นวายกับการใช้ความคิดกับการทำงานนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะเห็นนะคะ ไพ่ของเขาเนี่ยมีแค่3ธาตุเท่านั้นนะคะ คือไพ่เหรียญ ไพ่ดาบ แล้วก็ไพ่ไม้เท้า เรามองว่ามันแทบจะไม่มีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะคะ ณ ตอนนี้ของเขานะ เพราะฉะนั้นมันจะประมาณนี้นะคะ เราว่าเราอยากอ่านให้เพื่อนๆเพิ่มดีกว่า เราอยากรู้ว่า เขาคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่า เขาคิดอะไรกับคุณตอนนี้นะคะ ดีกว่าไหมคะ เดี๋ยวเราว่าเราอ่านอีก2อย่างให้นะคะ คำถามแรกคือเราจะถามว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งเราก็อยากถามว่าถ้าเขาบอกอะไรกับคุณได้เขาอยากจะพูดอะไร ดีไหมคะ น้องเพื่อนๆจะได้ รู้สึกถึงการแบบว่า สื่อสารถึงกันหน่อยนะคะ ไหนๆเราก็มาเปิดไพ่ดูแล้วเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ สนุกสนุกเนอะว่าตอนนี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ เราขอไพ่5ใบนะคะ ให้กับคำถามที่ว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะคะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณ อยู่หรือเปล่านะคะ คิดถึงคุณว่ายังไงบ้างนะคะ คิดถึงว่ายังไง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวขออีก4ใบนะคะ โอเค เดี๋ยวเราอธิบายทีเดียวนะคะ เนาะ เพื่อนๆรอสักครู่นะคะ โอเค ขออีก1ใบใบสุดท้ายนะคะ ความคิดถึงของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เพื่อนๆคะเราค่อนข้างแฮปปี้นะ ถ้าถามว่าเขาตอนนี้เขาคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่า คิดยังไงกับคุณนะคะ คิดอะไร โอ้มันความหมายมันดีมากเลยค่ะก็คือเขาคิดถึงคุณนะคิดเยอะเลยนะคะ <laughs> ถามว่าเขาคิดถึงไหมนะคะคำตอบมาเลยค่ะให้เห็นเลยนะคะว่าคิดจนปวดหัวเลยนะคะคิดจนนอนไม่หลับตื่นมาคิดกลางคืนด้วยนะคะเป็นไพ่9ดาบนะคะแล้วก็มีไพ่ Major Arcana The Sun เราเคยบอกเพื่อนๆหลายครั้งแล้วนะคะที่ถ้าได้ดูคลิปของเราหรือว่าเพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องไพ่ทาโร่เลยนะคะก็ในความรู้สึกของเราอะทุกครั้งที่เปิดได้ไพ่ The Sun นะคะเราจะมีความสุขนะเรารู้สึกว่ามันเป็นไพ่ที่มีความหมายที่ดีใบหนึ่งในสำรับเลยนะคะทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะมีเหตุการณ์หรือเรื่องอะไรทุกอย่างการเปิดได้ไพ่ The Sun เนี่ยคือการย้ำว่ามันคือความสุขค่ะ เราคิดว่าเขาอะ ตัวคุณกับตัวเขาอะค่ะอาจจะมีสาเหตุที่ทำให้คุณสองคนห่างกันไปนะคะไม่ว่าด้วยเรื่องอะไรในชีวิตก็ตามแต่การที่เขาคิดถึงคุณมันคือความสุขค่ะต่อให้เขาจะทุกข์ หรือจะคิดถึงปัญหาหรือสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นแต่คุณก็คือความสุขในชีวิตเขานะ การคิดถึงคุณหรือการมองย้อนกลับไปในเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมามันคือความสุขนะคะเราถึงได้บอกว่าเราอยากให้คุณเคลียร์จิตใจพลังงานคุณให้มันเป็นการอ่านในแง่ดีอะเพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้มันจะคือความสุขอะการที่เราคิดถึงใครบางคนนะคะเรื่องราวที่มันผ่านไปแล้วเราไม่จำเป็นต้องมองมันในด้านทุกข์ก็ได้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเรากับใครก็ตามหรืออาจจะไม่ใช่เรื่องความรักก็ได้อะค่ะมันสามารถจะมองให้มันเป็นความสุขได้เนาะการที่เรามีใครสักคนอยู่ในใจแล้วเราคิดถึงเขาในด้านที่ดีอะค่ะมันจะทำให้ชีวิตเราก็ ไม่จมอยู่กับความทุกข์นะคะพอคุณคิดถึงเขาแบบมีความสุขอะเขาก็คิดถึงคุณแบบมองคุณเป็นพลังงานของความสุขเหมือนกันนะคะทำไมเราถึงบอกว่าเขาคิดถึงคุณนะคะนอกจากไพ่9ดาบที่ชัดเจนแล้วว่าคือการคิดถึงถึงขั้นแบบกังวลเลยนะคะก็มีไพ่6ถ้วย6ถ้วยในความหมายนะคะคือการคิด ย้อนไปถึงในอดีตนะคะคนที่คิดถึงอดีตคิดถึงสิ่งที่ผ่านมาคิดถึงความทรงจำดีๆนะคะถ้าคุณเห็นไพ่นะมันจะเป็นไพ่ ถ้วยที่มีดอกไม้เข้ามาอยู่ในถ้วยใช่ไหมคะแล้วก็ เรามองว่ามันคือโมเมนต์ที่มีความสุขอะค่ะสัญลักษณ์ของคนตัวใหญ่กับตัวเล็กเนี่ยเป็นเรื่องของการ เป็นอะไรที่ เหมือนบางคนจะพูดถึงการย้อนเวลากลับไปอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนจะพูดถึงความแตกต่างกันในเรื่องของคนที่อายุมากกว่าอายุน้อยกว่าเป็นความรักต่างวัยหรือว่าบางคนก็มองให้มันมีความสุขกว่านั้นคือการหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กันนะคะแต่ไพ่เนี่ยความหมายหลักๆก็คือการย้อนกลับไปพูดถึงในเรื่องอดีตซึ่งเราถามถึงคนที่เขาจากไปแล้วใช่ไหมคะแล้วเขาเป็นยังไงบ้างเราว่าเขาคิดถึงคุณค่ะคิดถึงเรื่องในอดีตและเป็นความคิดถึงที่มีความสุขนะ2เหรียญนะคะก็เป็นไพ่ในเรื่องของการตัดสินใจการคิดเหมือนกันนะคะเขาน่าจะกำลังชั่งใจอยู่นะคะว่าเขาจะติดต่อคุณมาดีไหมนะคะไพ่8ไม้เท้านะเป็นไพ่ของการสื่อสารการส่งข่าวนะคะจะเห็นไม้เท้าเนี่ยมันกำลังพุ่งมาจากฟ้าเหมือนเป็นดาวตกเลยนะคะเหมือนมีบางอย่างที่ เขาอาจจะอยากรอการส่งข้อความการติดต่อจากคุณ หรือตัวเขาเองอยากจะเป็นคนส่งข้อความหาคุณ แต่สิ่งนี้มันจะยังไม่ได้เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเขากังวลค่ะ เห็นไหมคะว่า เขามีไพ่ของความคิดมากกังวล แล้วก็มีไพ่ในเรื่องของการตัดสินใจ 2เหรียญนะคะ เป็นเรื่องของการ คนที่พยายามจะ balance อะไรบางอย่างอะก็คิด ว่าเอ๊ะคิดกลับไปกลับมาหลายรอบจะทำดีไม่ทำดี ถ้าเป็นในแง่ของความคิดนะคะ แต่ถ้าเป็นแง่ทั่วไปก็อาจจะหมายถึงว่าคนที่กำลังพยายามประคับประคองสิ่งสองสิ่งไว้ในมือ อาจจะหมายถึงว่าชีวิตเขาก็ค่อนข้างวุ่นวายมาก เขาก็เลย อาจจะยังไม่มีเวลาที่จะทำอะไรตอนนี้ เหมือนว่าอันนี้ก็ต้องทำอันนี้ก็ต้องทำอาจจะยุ่งมากอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ในคำตอบของจักรวาลที่ตอบมาให้คุณนะเรามีความรู้สึกว่า เอาเป็นว่าเราไม่คิดไปไกลกว่านั้นนะคะ เราไม่อยากให้คุณรอคอยหรือมีความหวังถึงคนคนนี้ว่า เอ้ยเราไม่ได้ถามว่าคุณทั้งสองคนจะได้กลับมาไหมนะคะ แต่เราอยากถามแบบเป็นความสุขแทนคุณเนาะว่าคุณคิดถึงใครคนนึงเขาเป็นยังไงนะคะคำตอบได้แล้ว แล้วเขาคิดถึงคุณไหมคำตอบก็ได้แล้ว ก็คือเขาคิดถึงแล้วเขามีความสุขนะคะ คุณเป็นความสุขของเขานะเขามีความคิดที่จะติดต่อมาหาคุณแล้วว่าคุณจบแค่นี้ดีกว่านะคะ แล้วคุณเก็บความรู้สึกที่มีความสุขนี้ไว้นะคะ อย่ารอคอยแล้วก็ทำให้คุณทุกข์นะ แค่คุณรู้ว่าเขาคิดที่จะติดต่อมาก็ เราว่าก็เป็นความสุขแล้วนะว่าเขาคิดถึงเราแล้วมันเป็นสิ่งดีๆนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เมื่อกี้เราบอกเพื่อนๆว่าเราจะถามอะไรอีกอย่างนึงนะ โอเคอะถ้าเขามีสิ่งที่จะบอกกับคุณได้นะคะ เขาจะบอกว่าอะไรเนาะ เราว่าเขาอยาก บอกว่า เขาอยากชัดเจนกับคุณนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่อื่นๆกันนะ ที่ผ่านมานะคะ เขาอาจจะมี สิ่งที่ต้องตัดสินใจหรือสิ่งที่ต้องเลือกหลายอย่างนะคะ เขาอาจจะมีความ อยากได้อะไรหลายๆอย่าง หรือมี คนเข้ามาในชีวิตเขาเยอะ แล้วเขาอาจจะยังเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้นะคะ ถ้าในแง่ของความรักนะ ตอนนี้เขาอยากที่จะชัดเจนกับคุณคนเดียวนะคะ ถ้าจะให้เราอ่านในเรื่องของความรักนะ แต่ถ้าเป็นในเรื่อง ราวทั่วๆไป เราคิดว่า สิ่งที่เราถามคือ message ที่เขากำลังจะบอกคุณนะเราว่าถ้าพูดเป็นข้อความก็น่าจะเป็นว่าเขาเลือกแล้วนะคะ จากทุกๆทางเลือกในชีวิตนะคะ ถ้าเขาพูดได้เขาคงอยากบอกว่าเขาเลือกคุณนะคะ โอเค และเขาเรียนรู้แล้วนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณสองคนนะคะ การจากไปของเขามันทำให้เขาคิดได้นะคะ มันทำให้เขาเรียนรู้ มันทำให้เขา realize แล้วนะคะว่า อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเขาบ้างนะคะ แล้วเขาตัดสินใจได้แล้วนะ และถ้าสมมติเขามีทางเลือกเข้ามาในชีวิตในหลายๆคนที่เข้ามาค่ะ เราว่าเขาเลือกคุณนะคะ ดูกันต่อนะ โอ้โห ไพ่กงล้อโชคชะตาค่ะ มันมาเหมือนกันกับไพ่ Tower เลยอะจริงๆนะ คือ เราว่า คำพูด ถ้าเรากำลังพูดถึงคำพูดเราว่า ขออนุญาตนะคะ ถ้ามันไม่ตรงกับใครไม่เป็นไรนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้ดูในเรื่องความรักนะ อาจจะเป็นดูถึงเพื่อนๆที่อยู่ห่างไกลหรือครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราพูดรวมๆนะคะว่า ถ้าเป็นคำพูดก็คือ เขาเสียใจ เขาขอโทษ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ เขาอยากทำให้มันดีขึ้น เขาอยากเปลี่ยนแปลง ในสิ่งที่ผ่านมานะคะ ถ้ามันเคยมีความไม่ชัดเจน เคยมีทางเลือกเข้ามาในชีวิต ตอนนี้เขาตัดสินใจได้แล้ว เขาอยากกลับมาแก้ไขทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง ประมาณนี้นะคะ ดู ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เราว่าเป็นข้อความที่ดี เราว่าเป็นการอ่านที่ดี เป็น powerful reading นะคะ ออกมายากมาก สมกับเป็นไพ่ใบสุดท้าย โอเค ตอบคำถามทุกอย่าง เขาอยากจบความเจ็บปวดนี้แล้วค่ะ ที่ผ่านมานะคะ คุณสองคนอาจจะมีอะไรที่รู้กันอยู่สองคน มันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณกับเขามีความบาดหมางในชีวิตกัน แล้วก็มีการเดินออกไปจากกันและกันนะคะ ตัวเขาเองเขาคิดถึงเรื่องนี้ตลอดนะคะ ไม่ได้ไม่เจ็บปวด แล้วก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ไม่ได้ไม่สนใจถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะ เขารู้สึกเสียใจนะคะ เขารู้สึกผิด แล้วก็ถ้าเราดูไพ่เขาตั้งแต่แรกนะคะ เหมือนชีวิตเขาว่ามันผ่าน สิ่งที่มันพังมานะคะ ในชีวิตแล้วมันทำให้เขา อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ สิ่งที่ผ่านมาในชีวิตมันทำให้เขาคิดได้ มันทำให้เขาอยากแก้ตัวใหม่ มันทำให้เขาอยากจบความเจ็บปวดที่ผ่านมาทั้งหลายนะคะ โอเค ถ้าเป็นในเรื่องราวของความรัก ถ้าเขาเป็นคนรักเก่าของคุณนะคะ เรามองว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ ที่ผ่านมาถ้าเขาเคยทำอะไรผิดต่อคุณนะคะ เขาอยากจะขอโทษคุณ แล้วเขาอยากจะให้คุณกับเขาอะค่ะ กลับมา เริ่มต้นกันใหม่แต่ในที่นี้ค่ะเรา ไม่อยากให้คุณคิดว่าหรือว่าใช้ชีวิตในการเฝ้ารอเขานะอย่างที่บอกนะคะช่องของเราเป็นการอ่านแบบพลังงานดีๆนะคะเพราะฉะนั้นความตั้งใจในการอ่านครั้งนี้คือเราแค่อยากให้คุณมีความสุขกับการคิดถึงใครคนหนึ่งอะเราไม่ผิดนะคะที่เรายังมีใครบางคนอยู่ในใจถ้าความรู้สึกถึงเขามันเป็นความรู้สึกที่สะอาดอะ มันเป็นความรักที่ดีเรามีสิทธิ์ที่จะคิดถึงเขาได้ก็คิดถึงคุณในทางที่ดีในทางที่มีความสุขแหละถ้ามีโอกาสเขาก็อยากขอโทษคุณนะคะต่อให้เขาไม่ได้อยากกลับมาคบหากับคุณแล้วแต่เขาอยากแก้ไขในสิ่งที่มันเคยผิดพลาดไปและทำให้มันดีแล้วทำให้คุณกับเขาไม่บาดหมางกันอีกต่อไปแล้วนะคะในกรณีนี้นะหรือว่าถ้าเป็นในกรณีที่เรื่องของครอบครัวหรือเพื่อนหรือใครก็ตามนะคะถ้าไม่ใช่เรื่องความรักนะคะก็ เขาเหนื่อยนะคะกับช่วงชีวิตที่ผ่านมานะคะแล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเขาการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรหลายๆอย่างหรือว่าเขาอาจจะเติบโตขึ้นนะคะ จากที่เคยใช้ชีวิตด้วยกันกับคุณเดินทางเส้นทางเดียวกันมาอยู่ด้วยกันเขาแยกย้ายหรือไปทำอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะซึ่งทำให้เขามีภาระหน้าที่เยอะแยะที่เขาต้องไปจัดการต้องไปดูแลเขาเหนื่อยมากนะคะแล้วก็อุปสรรคปัญหาในชีวิตเขาเยอะนะคะแต่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยเขาในระหว่างทางที่เดินนะเขาไม่เคยลืมคุณนะคะเขาคิดถึงคุณเพียงแต่ว่า มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาเองเขา ตัดสินใจชั่งใจว่าเขาจะติดต่อหาคุณดีไหมนะคะเรามองว่าที่ผ่านมาคุณกับเขานะ เพื่อนครอบครัวนะคะ ใครก็ตามที่คุณรักแล้วจากไปอาจจะมีบางจุดที่คุณไม่เข้าใจกันเนาะแล้วทำให้มันเป็นปัญหาที่ รู้สึกว่ามันยังไม่ได้รับการแก้ไขอะเขาเองเขาอยากทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะถ้ามีโอกาสนะถ้ามีโอกาสอีกครั้งนะคะเขาอยากกลับมาทำให้มันดีขึ้นนะคะอยากมาพูดขอโทษคุณอยากจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันกลับมาดีอีกครั้งหนึ่ง ดีใจค่ะเป็นอีกหนึ่งการอ่านนะคะที่เป็นการอ่านที่มีความสุขอะ เราเป็นคนอ่านนะคะเรายังรู้สึกดีเลยอะเราคิดว่า คุณที่เข้ามาดูนะคะเราอยากให้คุณมีความสุขนะ อยากให้คุณรู้สึกอิ่มเอมใจนะคะว่า อดีตที่ผ่านไปอะค่ะ เรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นปัจจุบันมันคือสิ่งที่สำคัญนะถ้าคุณใช้ชีวิต แบบมีความสุขอะค่ะเราคิดว่า อดีตที่เลวร้ายมันทำอะไรคุณไม่ได้นะคะแต่ยังไงก็ตามนะคะเราก็ไม่อยากให้คุณจมอยู่กับอดีตหมายถึงว่าการที่คุณจะมีพลังงานที่สดใสแปลว่าคุณต้องปลดปล่อยสิ่งที่ผ่านมานะคะแล้วก็ ไม่ได้ใช้ชีวิตกับการที่ จะต้องรอคอยคนเก่าที่จะกลับเข้ามานะคะ คือคุณมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาได้ เราย้ำนะ ย้ำหลายรอบ ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วรำคาญเราขอโทษนะคะ คือเราแค่อยากให้เพื่อนๆรู้สึก ให้สบายใจขึ้นนะว่าโอเค คุณอาจจะ ความสัมพันธ์นี้มันยากที่คุณจะติดต่อเขากลับไป แต่ขอให้คุณมีความสุขและรู้ไว้ว่าเขาคิดถึงคุณ แล้วมันเป็นความสุขของเขานะคะ คุณเป็นความสุขของเขา แล้วก็ ถ้าวันนี้คุณไม่ได้ยินคำคำนั้นจากปากเขาเราพูดแทนให้นะคะ ว่าเขาขอโทษนะคะ เขาอยากให้คุณกับเขากลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีๆต่อกันนะ โอเค เราไม่พูดยาวแล้วดีกว่านะคะ เราอยากให้เพื่อนๆใช้เวลากับการอิ่มเอมใจกับข้อความตรงนี้ที่จักรวาลที่ Spirit นะคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างนะคะกำลังบอกคุณ แล้วก็เราย้ำในทุกๆคลิปนะคะว่าการอ่านของเราเราทำ single take นะคะ take เดียวเราไม่ได้จัดวางอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ไพ่ที่เปิดออกมาก็เป็นไพ่ที่ มันออกมาอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ บางคนอาจจะมีคำถามกับวิธีการสับไพ่ของเรานะคะ ก็เราเชื่อว่าแต่ละคนนะคะมีการอ่าน ในรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะคะ ถ้า สิ่งที่เราทำมันอาจจะเป็นคำถามกับใครหลายๆคนนะคะ เรามองว่าอยากให้ทุกคนปล่อยผ่านนะ แล้วก็เลือก มองแต่ในด้านที่มีความสุขนะคะ ว่าคุณชอบข้อความหรือคำพูดหรือสิ่งที่เราสื่อออกไปหรือเปล่านะคะ มากกว่าวิธีการนะ ดูที่ผลลัพธ์ของมันนะคะ แล้วก็ความตั้งใจของเราที่ทำช่องนี้หรือการอ่านไพ่คือ อยากให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่มันเป็นคำถามที่เป็นพลังงานลบๆนะคะ เราอยากให้คุณเอาออกไปนะ เราคุยกันแต่เรื่องดีๆ เรื่องที่มีความสุขนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบการอ่านไพ่ของเรานะคะ ช่องของเราก็มีการอ่านไพ่ความรักนะคะ รายเดือนให้กับเพื่อนๆทั้ง 12 ราศีในทุกๆเดือนนะคะ รวมถึงการทำ Pick a Card Pick a Deck นะคะ ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนๆคนโสดด้วย แล้วก็มี Collective Reading เนี่ยแหละค่ะ หวังว่าการได้ฟังคลิปนี้ การได้เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ จะทำให้เพื่อนๆมีความสุข ให้คุณใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขนะคะ เราว่าเขาก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ถ้าเขาพูดกับคุณได้ เขาก็คงอยากบอกให้คุณมีความสุขในทุกๆวันนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ